มเติมครับ อันนี้เป็นโจทย์เพิ่มเติมนะครับ ข้อ5ตอบอะไรครับ พิมพ์ตอบมาเลยครับ 2 2โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ มาให้ของผู้ใหญ่นะครับ ก็มองว่าสมุดความดีอ่ะ อย่าไปคิดแทน อย่าไปคิดเอง หลักการของข้อสอบตรงนี้นะครับ ปลูกฝังให้เป็นคนดีมีจริยธรรมศีลธรรม ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดีถูกต้องครับ เป็นการสร้างภาพอันนี้ก็ผิดนะครับ ไม่ต้องคิดแทนผู้ใหญ่นะครับ ไม่ต้องแต่งเรื่องครับ ถือว่า ใน mindset ของผู้ใหญ่ก็คือควรให้เด็กเป็นคนดีนะครับ เพราะนั้นตอบข้อ2ข้อที่6นะครับ ก็คล้ายกับข้อ5นะครับ ลองพิมพ์ตอบดูครับ4 4 4ก็ข้อ4ถูกต้องครับ อบรมให้นักเรียนเป็นคนที่มีคุณธรรม4เหมือนกันค่ะ ถูกต้องครับ เพราะว่าค่ายคุณธรรมนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่า เอ้ย ไร้สาระอะไรประมาณนี้แต่ในหมายถึงของผู้ใหญ่เขาก็อยากให้เราเป็นคนดี เพราะฉะนั้นตอบข้อ4ข้อ7นี่บทความยาวหน่อยนะ ผมให้เวลานาทีหนึ่งแล้วก็ลองพิมพ์ตอบในคอมเมนต์ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวในปีนี้เหมือนกันนะครับ ประมาณช่วงต้นปีนะครับ 3เดี๋ยวรอคนตอบอีกนิดนึงนะจะได้เฉลย อยากตอบ5แต่ข้อถูกน่าจะต้องตอบ3โอเคนะครับเดี๋ยวจะอธิบายนิดนึงเนาะ อันเนี้ยที่ผมดึงบทความมานะครับเพราะว่าหลายคน ไม่รู้นะแต่ว่าบุ้งทะลุวังอ่ะเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับจากคดีต้องขังม.112 นะครับซึ่งบุ้งทะลุวังเนี่ยนะได้อดอาหารเป็นระยะเวลาหลายวันซึ่งร่างกายก็ไม่ไหวนะครับส่งผลให้เสียชีวิตในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองนะครับในเรื่องของม.112 เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวค่อยอธิบายว่าม.112 คืออะไรแต่ถือว่าเป็นกฎหมายที่มีบทบาทมากในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็ อันนี้นะครับถ้าเราลองอ่านดูเนาะผมก็ก๊อปมาจากเว็บไทยรัฐนี่แหละเว็บข่าวนี่แหละครับ ก็คือเอาง่ายๆนะสรุปให้ง่ายจากบทความก็คือบุ้งเสียชีวิตเพราะอดอาหารจากการคุมขังเนื่องจากโดนต้องหากฎในกฎหมาย112ประมาณนี้นี่คือสรุปสั้นๆ จากบทความที่ท่านได้อ่านมาข้างต้นท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสมควรโดนแล้วเอางี้ดีกว่าการทำโจทย์นะครับต้องมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นต้องมี empathy เขาเสียชีวิตแล้วคนตายพูดอะไรไม่ได้ครับข้อ1ผิดครับ ข้อ2ครับเป็นความผิดของแพทย์อย่าโยนความผิดให้คนอื่นครับแพทย์ อย่าโยนความผิดให้กับแพทย์นะครับ
ลูกไม่เข้าใจประเด็น ลูกจะได้ฝึก
ครับผม
ปฏิภาณ
มิวครับผม โอเคครับจะได้สอนต่อนะครับ อ่ะบุ้งเป็นความผิดของแพทย์ที่ไม่สามารถรักษาชีวิตบุ้งไว้ได้จริงๆแพทย์ก็ทำเต็มที่แล้วล่ะแต่ก็แค่ร่างกายเขาก็ไม่ไหว ขอไก่นะครับ ก็อย่าโยนความผิดให้แพทย์นะครับบางทีแพทย์ก็ทำได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ บุ้งเป็นคนทำผิดกฎหมายม.112 อันเนี้ยในอันเนี้ยจะบอกหน่อยนิดนึงนะผมบอกมาหลายข้อแล้วใน mindset ของผู้ใหญ่ในเรื่องของ ในเรื่องนี้นะครับ จริยธรรมแพทย์ ก็มองเดนของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มองว่ามันผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมายม.112 ก็ผิดกฎหมายม.112 ก็เลยตอบข้อ3นะครับข้อ4นะครับไม่ควรคิดแทนบุ้งนะครับบุ้งควรหนีคดีความโดยการออกนอกประเทศก็ไม่ถูกนะครับ ควรสนับสนุนให้มีการยกเลิกม.112 นะครับ อันนี้นะครับก็สุดโต่งเนาะหลายๆคนนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีกระแสอยู่นะครับควรสนับสนุนให้มีการยกเลิกม.112 นะครับหลายคนก็ตอบ5อยู่นะครับแต่ในความคิดของผู้ใหญ่นะครับในสมัยนี้มันก็มีหลายคนเนาะผู้ใหญ่บางคนแล้วก็แบบว่าก็ควรจะยกเลิกบางคนเขายังอนุรักษ์นิยมแต่จ๋าอยู่เขาบอกว่าเป็นกฎหมายที่ห้ามแตะต้องไม่ได้เพราะสถาบันมันเป็นเบื้องสูงคุณจะดูหมิ่นดูถูกไม่ได้นะครับเพราะนั้นข้อนี้นะครับก็ไม่ควรตอบนะครับใน mindset ของการตอบความถนัดแพทย์ก็ตอบข้อ3นะครับผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมายนั่นเองครับม.112 นั่นเองครับผิดม.112 ก็คือผิดนะครับตอบข้อ3ครับ มาดูต่อครับผมข้อ8นะครับลองตอบดูครับพิมพ์ตอบเหมือนเดิมครับ ลองดูข้อ8นะครับ5เอาจริงๆป่ะ ผมพิมพ์ข้อสอบแบบนี้ไม่รู้ว่าผมจะโดนหรือเปล่านะ คล้ายๆข้อหมาเลยค่ะ <laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ โอเค ก็อันเนี้ยผมจะยกกฎหมายนะครับที่ทุกคนควรจะรู้ไม่รู้ว่าโรงเรียนสอนไหมแต่หลังจากจบคลาสในวันเนี้ยหรือดูคลิปทุกคนที่ดูคลิปอะทุกคนจะต้องรู้เรื่องของกฎหมาย2ข้อนี้นะก็คือมาตรา112ที่เป็นกฎหมายที่เป็นกระแสที่พูดในปัจจุบันนี้ และก็ข้อมาตรา326นะครับอันนี้เป็นกฎหมายที่จะเอามาเทียบกับม.112คืออย่างนี้ครับม.112 นะ ก็คือ หมิ่นประมาทดูหมิ่น พระมหากษัตริย์รวมถึงเชื้อพระวงศ์ต่างๆก็คือญาติของพระมหากษัตริย์นั่นแหละเอาพูดง่ายๆนะ หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปีนะครับ อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะ เชี่ยแป๊บหนึ่งนะขอโทษ ผมขออนุญาตปิดหน้าต่างก่อนพอดีเสียงรถข้างนอกมันดัง โอเคครับ ต่อไปนะครับบอกว่ามาตรา326คือ ใส่ความต่อบุคคลที่3โดยประการทำให้ผู้นั้นเสียชื่อดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง คือจะบอกว่าในเรื่องของกฎหมายนะถ้าใครเคยเรียนกฎหมายในหน้าที่พลเมืองเนาะเพราะว่า หน้าที่พลเมืองมันก็สอนกฎหมายแหละแต่ว่ามันก็สอนกฎหมายเบื้องต้นเนาะ บางทีอาจจะไม่ได้ครบว่ากฎหมายพวกนี้ก็ได้แต่ว่ากฎหมายตรงนี้เป็นกฎหมายที่ทุกคนควรรู้เพราะว่าเป็นกฎหมายที่พูดถึงในกระแสสังคมในปัจจุบันนี้นะครับ ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3ทำให้บุคคลนั้นเสียชื่อเสียงดูหมิ่นหรือสู่เกียรติชัง ก็คือเอาง่ายๆนะ112อ่ะคือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ส่วน326คือหมิ่นประมาทประชาชนทั่วไปอ่ะมันไม่เหมือนกันแค่โทษก็ยังไม่เหมือนกันละ โทษหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นี่จำคุก3ปีถึง15ปีส่วนโทษของหมิ่นประมาทคนทั่วๆไปอ่ะแค่คนทั่วๆไปอ่ะจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือจำจำปรับสังเกตเห็นไหมว่าโทษมันต่างกันลี้ลับเลยนะ อันนึงจำคุกตั้งแต่3ถึง15ปีอีกอันนึงแค่ไม่ถึง1ปีนะครับเห็นไหมว่ามันแตกต่างกันมากแล้ว แล้วคนที่กระทำผิดกฎหมายม.112 คือตรงนี้เนาะ อันนี้ ที่บอกไว้นะอันนี้คือจะไฮไลท์ตรงบทความตรงนี้หน่อย คือปัจจุบันบุ้งทะลุวัง ถูกศาลอาญาถอนคดี112ในกรณีทำโพลเรื่อง ขบวนเสด็จและละเมิดอำนาจศาล ก็คือเหมือนว่า เล่าเรื่องให้ฟัง ก็คือบุ้งทะลุวังอ่ะทำโพลอ่ะแบบว่า ทำโพลแบบว่าติดป้ายฟิวเจอร์บอร์ดอะไรมาเนี้ยแล้วก็แปะป้ายว่า เฮ้ยสมควรจะให้ยกเลิกขบวนเสด็จหรือไม่นะครับ ขบวนก็คือติดป้ายไว้อะชูป้ายแล้วให้คนมาแบบว่าติดว่าเฮ้ยเห็นด้วยควรจะยกเลิกขบวนเสด็จหรือไม่เห็นด้วย ควรจะให้ขบวนเสด็จมีอยู่ต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการทำโพลตรงนี้นะครับก็เหมือนแบบว่า เป็นการแบบว่าผิดมาตรา112อ่ะเขาตีความมาว่าผิดมาตรา112อะอะไรประมาณนี้นะครับก็โดนทำโทษ เข้าคุกโดยปริยายนะครับตามกฎหมายที่บอกไว้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการทำผิดในเรื่องของม.112 นะครับ อีกอันนึงเป็น326สังเกตว่าโทษมันต่างกันเลยท่านมีความคิดอย่างไรนะครับท่านมีความคิดอย่างไร ควรสนับสนุนให้มีการยกเลิกม.112 ไหม กฎหมายก็คือกฎหมายเราไม่ควรจะวิจารณ์นะครับ ควรทำตามกฎหมายจารีตประเพณีเนาะควรลดโทษความผิดอย่าไปคิดแทนเขา ควรกำหนดโทษกฎหมาย2มาตราเหมือนกันก็ไม่เกี่ยวมีเหตุการณ์คนเสียชีวิตจากคดีความม.112 ก็คือเหตุการณ์ข้อนี้นั่นเองนะครับเหตุการณ์ข้อนี้นั่นเอง ก็ประเด็นที่ควรพิจารณาก็คือว่า ในบทความนี้เราเห็นว่า มีเอาประมวลกฎหมายอ่ะสองข้อตรงนี้นะครับมาเทียบกันนะครับสังเกตว่าความผิดมันแตกต่างกันแต่ว่าจริงๆแล้วก็ถือว่าพระมหากษัตริย์ก็คือกลุ่มคนชั้นสูงประชาชนคือกลุ่มคนชั้นล่างมันเอามาเทียบกันไม่ได้ก็ต้องตอบข้อ5นั่นเองครับ สุดท้ายละ จะได้ไปพาเชื่อมโยงแล้วนะครับ ท่านคิดอย่างไรกับเหตุการณ์ต่อไปนี้ พิมพ์ในช่องแชทเลย ห้า ห้า ห้าค่ะ เอกสารมากเลยครับข้อ5อันนี้คือใครรู้ไหม บางคนก็คือลุงป้อม นะครับ เดี๋ยวเกตการเมืองนะเดี๋ยวค่อยเล่าใน part เชื่อมโยงบอกเลยมัน นะครับ ท่านคิดอย่างไรกับภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ อันนี้คือภาพลุงป้อม ในเหตุการณ์วันโหวตนายกก็คือตอนนั้นก็คือเหมือนแบบวันโหวตอุ๊งอิ๊งให้เป็นนายกรัฐมนตรี เหมือนแบบว่านักข่าวก็มาถามแบบว่า นักข่าวก็จะมาถามลุงป้อมว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับถามคำถามมา ลุงป้อมก็แบบ เฮ้ย อยู่หัวนักข่าวแล้วแบบเฮ้ยถามอะไรถามอะไรไม่รู้ไม่รู้ถามอะไรถามอะไร ก็อยู่หัวนักข่าว ได้ผลลัพธ์ตามรูปภาพที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ครับ สื่อโซเชียลก็เอามาตัดถ่ายลง TikTok เต็มๆเลยนะครับ เป็นกระแสดังในโลกโซเชียล ข้อหนึ่งครับ การทำของลุงป้อมถูกต้องไหมถูกต้องแล้วเพราะนักข่าวถามคำถามที่ไม่เหมาะสม เห็นปะมันถูกต้องเหรอนะ ข้อนี้ก็ไม่ควรลุงป้อมอายุมากแล้วควรอยู่บ้านพักผ่อน อย่าไปคิดแทนเขาเขายังเป็นนักการเมืองอยู่ เขายังเดินไหว ลุงป้อมแค่เล่นหยอกล้อกับนักข่าวเพื่อให้สถานการณ์ไม่ตึงเครียด อย่า อันนี้ข้อ3เก็บไว้ก่อนข้อ4ทำเป็นไม่รู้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 เรื่อง ก็ไม่ควรคือเรารู้เพราะว่าเราก็เห็นข่าวอยู่ตลอดเนาะอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นเหตุการณ์ในสังคมเราต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่างสม่ำเสมอนะครับ ข้อ 5 ควรพิจารณาว่าการกระทำใดเหมาะสมและไม่เหมาะสมนะครับ ข้อนี้นะครับผมก็ต้องดูว่าเฮ้ย เราก็ต้องเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาดูแล้วก็วิเคราะห์ใช้วิจารณญาณนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ การทำใดมีเหตุผลไม่มีเหตุผลเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนั่นเอง ข้อที่ควรตอบมากที่สุดก็คือข้อ 5 นั่นเองครับผม ก็สำหรับความถนัดแพทย์พาร์ทจริยธรรมก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ